อัปเดต Skill Tree ของตัวละคร Wolfgang แบ่งออกเป็น 3 สายใหญ่ประกอบด้วยสาย Chores ระหว่าง Wolfgang ร่างกำยำใช้แรงงานมีโอกาสที่จะเสร็จงานทันทีตั้งแต่ 5-15% 2 สาย Training Gym Mastery มินิเกมเล่นยิมเพิ่มค่ากำลังเกมจะตีปังให้โดยอัตโนมัติ สกิลโค้ช Wolfgang ปลดล็อกสุด craft Coaching Whistle รับปกติเป่าเพิ่มค่าสถิติของเพื่อนรอบตัว5 point และ buff damage ของสายติดตามแบบคูณ 2 เมื่อปลดล็อกแล้วจะอัปเกรดสกิล Leg Day ต่อได้อีกเพิ่มความเร็ว 10%ให้กับตัวละครร่างปกติสกิล Dumbbell Developer ปลดล็อกสุด craft ดัมเบล3ชนิดใหม่ประกอบด้วย Thermbell ดัมเบลที่ใช้แทนหินอุณหภูมิได้และ Firebell กับ Icebell ดัมเบลพรีเมียมที่ให้เอฟเฟกต์สถานะผิดปกติเมื่อโยนโจมตีสกิล Heavy Hitter 1-2 buff damage ถ้าโยนดัมเบลขึ้น 50-100%สกิล Push the Limits 1-5 เพิ่มขีดจำกัดของค่า Mighty เมื่อเล่นยิมขึ้นเป็น 110-150 point 3 สาย Might buff Play และ damage เมื่อใช้งานอาวุธที่มีค่า PD ขณะที่อยู่ในร่างกำยำตั้งแต่ 5-25 point 4 สาย Affinity ประกอบด้วย 2 สายย่อยคือ Shadow Guard 1-3 เป็นสายเงาที่ปลดล็อกหลังฆ่าบอส Ancient Fuelweaver buff damage ขณะสู้กับสิ่งมีชีวิตพระจันทร์ในร่างกำยำตั้งแต่ 10-30% และสาย Lunar Strategist สายพระจันทร์ที่ปลดล็อกหลังฆ่าบอส Celestial Champion buff damage ขณะสู้กับมอนสเตอร์เงาในร่างกำยำตั้งแต่ 10-30%แต่มีเงื่อนไขคือเราจะอัพสกิลข้ามขั้วหรือคู่ข้ามไม่ได้จำไว้